แผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าส่งทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ศาสตราจารย์ ดรชุติมามาลัย ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี ศาสตราจารย์พิเศษ ดรนายแพทย์วิชัยเทียนถาวร อธิการบดีสถาบันราชภัฏ สถาบันพระบรมราชชนกกระทรวงสาธารณสุข พระบรมราชชนก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดให้สถาบันพันศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนก จึงสนับสนุนให้วิทยาลัยพยาบาลในสังกัด จัดตั้งกลไกหนึ่งช่วยให้ประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงต่างๆ เข้าถึงบริการสุขภาพรวมทั้งจัดบริการให้ประชาชนสามารถรับบริการได้ในชุมชน ซึ่งจะและการผดุงครรภ์คลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่น มาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้า เมตตา สนับสนุนสถานที่จากพระเดชพระคุณ พระราชวชิรกิจจาธร ปรับสถานที่ โดยใช้อาคารปัจจุบันที่ปรับปรุงจากอาคารศาลาเยี่ยมของสาธารณสุขจังหวัดชัยนาท ผู้อำนวยการโรงพยาบาล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชัยนาท ในการช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การเปิดคลินิกในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคล
ประธานในพิธีนะคะ กล่าวเปิดคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์วิท
สูง เรียนท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี ชัยนาท <coughs> หัวหน้าส่วนราชการมาเป็นประธานในพิธีเปิด คลินิกการพยาบาลและคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์ คลินิกพยาบาลมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วิทยาลัยพระราชชนนี ชัยนาทได้แสดงศักยภาพในการจัดตั้งคลินิกดังกล่าว และ คณาจารย์ตลอดจนผู้มีอุปการะคุณทั้งภาคราชการและภาคเอกชนตลอดจนสื่อมวลชนนี่ครับ
วิชัยเทียนถาวร อธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนกเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ท่านได้กล่าวเปิดคลินิกคุณเจ้าพระราชวชิรกิจจาธรเจ้าคณะจังหวัดนะคะ ร่วมเป็นสักขีพยาน ในการ เปิดป้าย ค่ะขณะนี้ท่านประธานในพิธีได้กดปุ่มเปิด ป้ายคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์วิทยาลัยพยาบาลและการผดุงครรภ์ หรือคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่นนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ สำหรับการดำเนินกิจการคลินิก ค่ะ ท่านเจ้าคุณมีเมตตาอย่างสูงยิ่งนะคะในการ ยืนบน บันไดที่จัดเตรียมไว้นะคะ
สัทธาจะภูมิมัฏฐาเทวานาคาโลกเย
ค่ะขณะนี้เป็นขั้นตอนของทั้งที่ป้ายคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์ประตูทางเข้านะคะ แล้วก็ให้กับท่านประธานที่ในพิธีท่าน แขกผู้มีหน่วยงานต่างๆนะคะ ท่านผู้มีอุปการะคุณ นะคะ ท่านก็ได้เข้าไปประพรมน้ำพระพุทธมนต์ภายในตัวคลินิกด้วยนะคะ ที่ท่านเข้ามาเยี่ยมชมคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์
เนี่ยนะนี่นะ เอาเอาถ่ายนะแต่ท่านแต่นั่นแหละนั่นแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มามามาท่านท่านท่านมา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  มา
ภาพนะคะ เป็นปฐมฤกษ์เป็นเคสแรกนะ
โอ้โหท่านอธิการทำให้เลยนะคะเนี่ยเป็นเคสแรกของของคลินิกครอบครัว
เออแต่แต่แต่
เมื่อกี้ในคำกล่าวอ่ะหนูก็กล่าวถึงท่านเจ้า
มีแต่ดันทุรัง ก็ดีเดี๋ยวนี้ไม่เป็นอะไร เมื่อก่อนมีไขมันความดันใจนี่สำคัญ พระเจ้ายังบอกให้รักษาใจ ใจนี่สำคัญ
สาขาต่างๆนะคะ ซึ่งประกอบด้วยสาขาการพยาบาล แม่และเด็กนะคะ อนามัยชุมชนนะคะ ของทั้งคณาจารย์ในแต่ละสาขาวิชา
อันนี้เด็กนักเรียนพยาบาลเก่านะ
และนักศึกษา
ที่เนียนแล้วไหลไปได้ด้วยหมุนซ้ายหมุนขวาได้
มันหมุนซ้ายหมุนขวาได้ด้วยเออ ทำจำหน่าย
เพราะว่าเป็นพัฒนาการสำหรับเด็กเล็กไว้ฝึก
นี่คืออะไรครับ
อันนี้ของเล่นพัฒนาการกำ
คอปเตอร์ไม้ไผ่อะค่ะ
ถ้าเอาจุกออกก็จะบินขึ้นไป
แค่นี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กโตไอ้ตัวเนี้ย มันจะมีอีกอันนึง มันสามารถบินขึ้นได้ ถ้าเราดึงอะค่ะ
ประมาณเนี้ยค่ะที่บิน
จะบินให้มันมา ค่ะ
เอาให้บินเอาให้บินไปบิน
เออ เห็นไหมคะเนี่ย
ตาลบูบู
ลาล่า
ตาลบูบู
ตาลบูบูค่ะเนี่ยตาลบูบู อ่ะหนูโชว์เลยลูกตาลบูบูหนูบอกเลยประชาสัมพันธ์ตาลบูบู
ตาลบูบูค่ะ
อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของเล่นแหละเป็นการใช้ภูมิปัญญา
เริ่มครับ
อย่างเงี้ยตามตำแหน่ง ใช่ ตามตำแหน่งของกล้ามเนื้อเนาะตามตำแหน่งของกล้าม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กลับไปที่ท่าเดิมเมื่อกี้เนี่ยเอาปลายเท้าเหยียบเนี่ยเออ
ไปที่ท่านผอ.ชุนมาได้ มองการไกล นะมองการไกลที่ได้จัด สถานพยาบาลนะ เบื้องต้นเรียกว่าถ้าฉุกเฉิน ก็มาที่วิทยาลัยพยาบาลนี้ได้นะจะจะได้บรรเทาการที่ว่าจะต้องไปแออัดต้องไปเข้าคิวที่โรงพยาบาลเพราะว่าในนั้นมีเคสเยอะนะ นั้นก็เบื้องต้นอันนี้ถ้าท่านใดที่เจ็บป่วย นะก็มาที่วิทยาลัยพยาบาลนี้ได้
ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมผู้อำนวยการวิทยาลัยแห่งนี้ ซึ่งได้มีความคิดที่เริ่มในการจะตั้งคลินิก ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของสถาบันเอง แล้วก็ ของกระทรวงสาธารณสุขในส่วนของงานของสปสช ซึ่งให้มีการจัดตั้งคลินิก เป็นระดับปฐมภูมินะครับ ซึ่งว่าซึ่งเรียกว่าคลินิกพยาบาลอบอุ่นหรือคลินิกการพยาบาลและผดุงครรภ์ ก็ต้องเรียนว่าสถาบันราชนกเป็นมหาวิทยาลัยของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ได้รับ พระบรมราชโองการโปรดเกล้าจากรัชกาลที่สิบ มีพรบตั้งสถานตั้งมหาวิทยาลัยในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ณ วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งตรงกับวันจักรีนะครับ ซึ่งเป็นสิริมงคลกับเรา เรามี สาม คณะนะครับ ก็มีคณะพยาบาล คณะสาธารณสุข คณะแพทย์ ดังนั้นการตั้งคลินิกนี่ก็จะเป็นนอกจากคลินิกบริการ เราจะมีเรื่องของการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการ รวมทั้งการบริการสาธารณสุข และอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของจะวัฒนธรรมต่างๆ สำหรับจุดบริการนี้ก็ต้องเรียนว่าเพื่อการเรียนการสอน การวิจัยและการพัฒนาการ จริงๆเราเน้นในเรื่องการสร้างสุขภาพนำซ่อม สถานบริการนี้จะต่างกว่าสถานบริการอื่น จะเน้นให้คนที่ตั้งแต่แม่และเด็กมีการฝากครรภ์นะพ่อเนาะ อยากให้เด็กที่เกิดใหม่ตอนนี้เด็กเกิดน้อยใช่ไหมฮะคนบวชพระก็น้อยด้วย นักเรียนก็น้อยด้วยเพราะฉะนั้นเด็กที่เราทำเนี่ยจะเป็นคลินิกให้ คำแนะนำกับชาวบ้านว่ามันถึงเวลาแล้วที่ช่วยประเทศชาติในการที่จะมีลูก มีลูกแล้วดี มีลูกแล้วร่ำรวย มีลูกแล้วเป็นปัญญาชนที่จะช่วยแก้ปัญหาประเทศชาติในอนาคตนะครับ ก็หวังว่า อันนี้จะเป็นที่พึ่งของคนชัยนาทที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับขอบ
เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดชัยนาทนะคะ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาทนะคะ เราเปิดให้บริการคลินิกชุมชนอบอุ่นนะคะ ซึ่งจะเป็นที่พึ่งของประชาชนนะคะในการเจ็บป่วยนะคะ ก็ลดความแออัดของโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เราให้บริการโดยพยาบาลวิชาชีพ ที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ และพยาบาลทุกคนที่จะให้บริการใน คลินิกนี้จะต้องผ่านการอบรมหลักสูตรเวชปฏิบัติ หรือจบการศึกษาปริญญาโทหรือปริญญาเอกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะคะ ท่านจะมั่นใจได้ในความปลอดภัย แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของท่านดีค่ะค่ะ เราจะเปิดบริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาของทุกวันนะคะ โดยจะมีอาจารย์พยาบาลหมุนเวียนเปลี่ยนมาเป็น พยาบาลประจำคลินิกค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ